ปิดยอดคำสั้นๆที่น้องใหม่ใครๆก็ต้องงงนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกิฟฟารีนนะคะ วันนี้หนึ่งจะมาพูดคำว่าปิดยอด ก่อนที่เราจะมาทำความเข้าใจกับคำว่าปิดยอดนะคะ เราต้องมาทำความเข้าใจกับคำว่าตำแหน่งของกิฟฟารีนกันก่อนนะคะ ตอนที่เราสมัครเข้ามานะคะ เรียกว่า Star ค่ะ คือยังไม่มีตำแหน่ง หลังจากนั้นเนี่ยเราจะก้าวมาที่ตำแหน่ง Bronze Star Bronze Star ก็คือตำแหน่งที่มียอดซื้อทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย พี วี นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย พี วี เนี่ยอาจจะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาท หรืออาจจะมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพราะว่าสินค้าส่วนใหญ่ของกิฟฟารีนเนี่ย หนึ่ง บาทเท่ากับ หนึ่ง คะแนนค่ะ เราต้องมาดูนะคะ เวลาเพื่อนๆสมัครเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะมีชุดสมัครใช่ไหมคะ แล้วก็มีเอกสารอยู่ด้านใน ก็จะมีคะแนน พี วี แล้วก็จำนวนเงินให้ดูว่า หนึ่ง บาทเท่ากับ หนึ่ง คะแนนหรือเปล่านะคะ อย่างเช่นสินค้าราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทก็ได้ สี่ร้อยห้าสิบ คะแนนเลยทีเดียว ทีนี้เรามาดูตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สองก็คือว่าตำแหน่ง Silver Star อยู่ที่ เก้าพัน พี วี ตำแหน่งที่สาม ตำแหน่ง Gold Star อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน พี วี ค่ะ สามตำแหน่งนี้นะคะ เราอ่ะสามารถที่จะก้าวข้ามมาอยู่ที่ Gold Star ได้เลย ไม่จำเป็นต้องขึ้นทีละตำแหน่งนะคะ อย่างเช่นว่าบางท่านเนี่ยซื้อบ้านใหม่นะคะ ต้องการที่จะติดเครื่องกรองน้ำ ต้องการซื้อเครื่องฟอกอากาศ ซื้อสินค้าใช้ภายในบ้าน อาหารเสริมแล้วก็ เครื่องสำอางประมาณนี้นะคะ รวมๆกันก็ให้ครบ สี่หมื่นห้าพัน เขาก็จะก้าวขึ้นในตำแหน่ง Gold Star ตำแหน่งที่สามได้เลยค่ะ เฉพาะ สาม ตำแหน่งนี้เท่านั้นนะคะ ที่จะสามารถก้าวข้ามมาได้ ทีนี้เรามาดูกันค่ะ การทำงานของกิฟฟารีนนะคะ จะมีระยะเวลาการทำงานทั้งหมดเกือบ ห้าสิบ วันเลยทีเดียว เพราะว่า หนึ่ง เดือนมี สามสิบ วันใช่ไหมคะ เราสามารถทำงานให้ได้เต็มเดือนแล้วเนี่ย เราสามารถทำงานในเดือนถัดไปได้ด้วย โดยเอายอดของเดือนถัดไปเนี่ยมารวมกับยอดเดือนเก่าได้ด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น สมมติว่าเพื่อนๆสมัครมาในเดือนตุลาคม แต่ว่าเดือนตุลาคมเนี่ยเราเพิ่งสมัครแล้วก็ใกล้จะหมดเดือนแล้วนะคะ เราศึกษาข้อมูลเรายังไม่ได้ซื้อของอะไร เราตัดสินใจแล้วล่ะค่ะว่าเราจะขึ้นตำแหน่งในเดือนพฤศจิกายน ตำแหน่งที่เรามองมองไว้ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง Bronze Star Silver Star หรือ Gold Star ก็ตามนะคะ เช่นถ้าเราตั้งใจไว้แล้วว่าเราจะขึ้นตำแหน่ง Silver Star ที่ เก้าพัน พี วี เนี่ยในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะคะ เราสามารถซื้อสินค้าทยอยสะสมไปเรื่อยๆได้ เช่นเราซื้อสินค้าในวันที่ต้นเดือนพฤศจิกายนจนถึงไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนแล้วเนี่ย ได้ประมาณ เจ็ดพัน นะคะ เจ็ดพัน พี วี มันก็ยังไม่ครบที่จะขึ้นตำแหน่ง Silver Star ใช่ไหมคะ เมื่อก้าวเข้าสู่เดือนธันวาคม ธันวาคมในวันที่หนึ่งประมาณถึงแปดของเดือนธันวาคมนะคะ ที่หนึ่งบอกโดยประมาณก็คือว่าเราต้องดูประกาศของบริษัทว่าจะให้ปิดยอดรอบแรกได้ถึงวันไหนนะคะ ประมาณวันที่แปดพฤศจิกายน สมมติว่าเราซื้อมาแล้ว ในช่วงเวลานี้เราซื้อมาแล้วอีก หนึ่งพัน เราแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าน้องๆคะขอปิดยอดนะคะ ปิดยอดก็คือว่าเอายอดซื้อของเดือนธันวาคมไปรวมกับเดือนพฤศจิกายน ก็จะกลายเป็นของเดือนพฤศจิกายนจะกลายเป็น แปดพัน นะคะ พอถึงวันที่แปดเราก็ยังซื้อสินค้าไม่ครบในจำนวน เก้าพัน พี วี ก็ไม่ต้องตกใจไปค่ะ เราจะมีอีกรอบหนึ่งคือปิดยอดรอบสองปิดยอดรอบสองตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดถึงประมาณวันที่ยี่สิบนะคะ ทีนี้จะมีคำถามว่าในวันที่เก้ากับวันที่สิบอ่ะทำไมถึงปิดยอดไม่ได้นะคะ ก็เพราะว่าในวันที่สิบเอ็ดเนี่ย กิฟฟารีนจะมีเงินปันผลคืนกลับให้สมาชิกทุกคนในประเทศนะคะ ข้อมูลมันมหาศาลมากเลยนะคะ ต้องให้คอมพิวเตอร์ มีเวลาให้เขาทำงาน ดังนั้นจึงไม่อนุญาตให้มีการปิดยอด เพราะว่ายอดก็จะเข้าตลอดเวลาเลยใช่ไหมคะ เครื่องก็จะคำนวณเงินปันผลออกมาให้เพื่อนๆไม่ได้นั่นเองค่ะ มันจะมีช่วงเวลาที่ปิดปิดยอดไม่ได้อยู่ประมาณเก้าและสิบประมาณนี้นะคะ บางครั้งก็อาจจะเป็นวันที่สิบวันเดียวด้วยซ้ำไปนะคะ หลังจากนั้นเงินปันผลของเพื่อนๆที่ซื้อไป แปดพัน นั้นน่ะก็จะออกนะคะในวันที่สิบเอ็ด เพื่อนๆสามารถมารับเงินปันผลอ่าเป็นเงินสดได้เลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆสามารถซื้อสินค้าในวันที่สิบเอ็ด ถึงวันที่ยี่สิบธันวาคม แล้วแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าปิดยอด เพื่อจะเอายอดอ่าที่เหลือเนี่ยที่เหลือก็คือ หนึ่งพัน พี วี ใช่ไหมคะ มารวมกับอ่าเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านพ้นมาเนี่ยพอรวมมารวมให้เป็น เก้าพัน พี วี เพื่อนๆก็จะได้ตำแหน่ง Silver Star เลยค่ะ พอจะเข้าใจคำว่าปิดยอดกันหรือยังคะ อย่างเช่นสมมติว่าในเดือนพฤศจิกายนในระหว่างที่เราซื้อเนี่ยเราเพิ่งเป็นน้องใหม่ใช่ไหมคะ ซื้อครั้งแรกในเดือนแรกฉันต้องการทำตำแหน่งในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เพื่อนๆถ้ามีเจ้าหน้าที่น้องพนักงานถามว่าปิดยอดไหมคะ ต้องตอบว่าไม่ปิดไม่ปิดนะคะ เพราะเราจะไม่เอายอดไปรวมในเดือนตุลา เพราะเราตั้งใจทำตำแหน่งในเดือนพฤศจิกายนนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนพฤศจิกายนน่ะน้องใหม่ ถ้าเราเริ่มเดือนไหนอ่างนี้ดีกว่านะคะ ถ้าเราเริ่มเดือนไหน เริ่มซื้อเดือนไหนครั้งแรกของเราต้องบอกบอกว่าไม่ปิดก่อนนะคะ แล้วเราก็ดูว่าเราเนี่ยเป้าหมายอยู่ที่อะไรตำแหน่งอะไร บางครั้งเนี่ยในเดือนนั้นเนี่ยเราอาจจะซื้อที่ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน เราพอใจที่ตำแหน่ง One Star เราก็สามารถซื้อได้เลย พอเดือนธันวาเราก็ไม่ต้องปิดยอดค่ะ เราก็เริ่มการทำงานเดือนใหม่ของเดือนธันวาไปเลยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจคำว่าปิดยอดได้ดีมากขึ้นนะคะ ถ้าไม่เข้าใจอย่างไรทัก inbox มาได้เลยนะคะ หนึ่งตอบทุกคำถามค่ะ สวัสดีค่ะ